เต็มร้อยก็ต้องปรับหน้าบ้านแต่ผมยังไม่ให้ทำทีละอย่างให้มันค่อยๆดีขึ้น เดี๋ยวอยู่แล้วดีขึ้นมันก็อยากทำต่อ ผมเข้าใจแต่ว่ามันเห็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันดี
ใช่
มันดูรู้เลยว่ามันทิศทางมันถูกต้อง
ตลอดเวลา ผมสอนเฉพาะตอนอาบน้ำมั่งมีสีสุข
ดี
เรานี่
แข็งแรงแข็งแรง
ที่จะสวมนะ นึกถึงสินแสเน็ก
ครับครับ
สิ่งที่จะต้องทำตามที่สินแสเน็กบอกก็คือ ผมต้องนอน ตะวันตก
ถูกทิศ ถูกต้องถูกต้องโอ้จำแม่นมากเลย
ผมเรียกชื่อท่านถูกนะสินแสเน็กนะฮะ
ครับใช่ครับใช่ครับถูกต้อง
โอเคถูกต้องต้องโอเค
เท้าความเดิม อี พี ที่หนึ่งทางอาจารย์ณัฐวัฒน์ได้ทำการเข้ามาดูฮวงจุ้ย บ้านอาศัยที่มีอายุถึง ห้าสิบ ปี เพื่อเสริมและปรับแก้จุดรับพลังในบ้านให้เหมาะสมกับยุคดาวเก้าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และ ในครั้งนี้ ทางอาจารย์ณัฐวัฒน์ได้เดินทางเข้ามา อัปเดตผลการดำเนินงาน เพื่อตรวจสอบป้องกันความผิดพลาด และปรับแก้จุดที่สำคัญค่ะ
ดูดีขึ้นไหมดูเป็นสัดส่วนขึ้นนะ
อ่า
อ่า โอเคเลยแหละตอนนี้เราก็ปิดบังตรงนี้นะจบแล้ว
ไอ้โครงเนี่ย
ครับ
ถ้าจะมาพาดกับ
ต่อ
เอ่อบ้านนี้ได้ไหม
ตัวบ้าน
ได้แต่อย่าไปฝากกับตึกเดิมนะที่ผมแนะนำคืออย่าไปเชื่อมกัน
อ่าตัวกำแพง
อ๋อ
ที่ที่ไม่ให้เชื่อมกันเนี่ยเพราะเพราะเราไม่รู้ว่าอาคารเก่าอาคารใหม่อะ
ห้ามเชื่อมกัน
เดี๋ยวเผื่ออันนี้ทรุดกดทับอะไรเงี้ย
อ่าถูกต้องถูกต้องครับ
ทำแค่สอดสอดรับพอ
อ่า
สอดแล้ว
ใช่ครับคือรอยอ่ะรอยแล้วก็สอดให้มันกันน้ำผมเข้าใจคือไม่ให้น้ำมันเข้ามาใช่ไหม
ติด โอเค โอเคโอเคโอเคเออ เออ
เขาเรียกเลยนะภาษาเพชรชีเขาเรียก flashing
อ่า
มาเสียบเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้ามาได้
เสียบ ใช่
ถามซะเลยดีกว่า
อ่า ครับถามเลยครับ
นะถามเลยคือ
ครับ
ไอ้ห้องที่เขานอนนี่นะ
ครับ
ก็ถูกตามโฉลกแล้ว
ครับ
ทีนี้ต่อไปนี่นะ
ครับ
ผมเนี่ยการขึ้นลงอาจจะไม่สะดวก
อือฮึ
อาจจะมานอนข้างล่างนี่
ได้
นะเข้าห้องน้ำได้สบาย
ใช่ใช่ใช่
นะ ทีนี้ถามว่านะ อย่างห้องโน้นนะครับริมสุดแล้วนะ
ใช่เดินแล้ว
เขาเนี่ยนะถ้าจะย้ายไปอยู่โน่นเนี่ยได้ไหม
คุยแล้ว
ได้
ได้ได้
ก็นอนตะวันตก
ใช่
อ่า
ครับผม
โอเคครับนะขอบคุณขอบคุณ
ไม่ใช่ตะวันตกนอนใต้
นะ
นอน
นอน
มาวันนี้
นอนใต้
ใต้
รบกวนมันไม่สะดวกหน่อย
นอนที่ใต้ ไม่เป็นไรคือผมอยากมาตั้งแต่เดือนที่แล้วผมก็ติดงานพอ
เลยก็ไม่ออกนะ โอเค
อ๋อ
ติดทำแซกีติดอะไรบอกคุณถาอยู่
อืม ได้ข่าวว่าท่านไม่ค่อยว่างใช่ไหม
ก็เนี่ยเนี่ยเริ่มว่างเลยรีบมารีบมาเพราะเห็นทำค้างๆกลัวแบบปิดจุดไม่ปิดจุดเงี้ยจะได้ปรับทัน
อ่า อืม อืม
ใช่
ครับ
เออ
ผมเรียกชื่อท่านถูกนะสินแสเน็กนะฮะ
ครับใช่ครับใช่ครับถูกต้อง
โอเคถูกต้องต้องโอเคอ่า
อืม
ตลอดเวลา
อืม
ผมสอนเฉพาะตอนอาบน้ำ
ดี
นะ มั่งมีสีสุข เออ
แข็งแรงแข็งแรง
เรานี่
แต่ยังไม่ถูกลอตเตอรี่
ทุกครั้งที่จะสวมนะ นึกถึงสินแสเน็ก
ครับครับ
เออ
อา
ใส่แล้วใส่แล้วแข็งแรงขึ้น
อาจารย์ฮะ
เออครับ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 
อาจารย์ฮะตอนนี้จะถามอาจารย์นิดนึง
เออ แล้วก็ เมื่อเมื่อบ้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สิ่งที่จะต้องทำตามที่สินแสเน็กบอกก็คือ ผมต้องนอน ตะวันตก
ถูกทิศ ถูกต้องถูกต้องโอ้จำแม่นมากเลย
นะ
เออถามท่านท่านเลย
ได้ได้ครับยินดีครับ
จะรื้อตรงนี้ออก
การจะรื้อตรงนี้ออกหรือถ้าจะคงไว้อย่างนี้เป็นไรไหม
อืม ถ้าเป็นผมนะเสนอไอเดียคือยาวให้สุดตึกใช่ไหม
อ่ะ เอาสุดเลย
แล้วเย็บเย็บชุดนี้ไปนั่งตรงนู้น
อืม
ตรงนี้มันก็จะทำประโยชน์อีกได้อีกแค่นั้นเองคือคือทำไมให้ขยับรู้ป่ะ ประตูบ้านคือประตูรับโชค
อ๋อ
เราควรจะโล่งๆไว้
หมายหมายว่าทำให้บ้านมองสูงขึ้น
โล่งๆโล่งๆแล้วตรงเนี้ย
โล่งๆไว้
ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะให้เติมน้ำพุตรงนี้เพื่อกระตุ้นโชคให้โชคเข้าบ้าน
อืม
คืออยากให้ตรงเนี้ยมันเป็นลานโล่ง
ลานโล่ง
ตามหลักฮวงจุ้ยบ้านคือหน้าบ้านคือลานโล่ง ลานโล่งก็เปรียบเสมือนว่าที่เก็บทรัพย์
ตรงนี้ตรงนี้
อืม
ทรัพย์ไหลเข้าบ้านสะดวกอันนี้มันก็เหมือนกับมีอะไรมาขวาง
มาขวางอยู่
วันนั้นเห็นบอกไม่อยากปรับเยอะผมก็ไม่บอกแต่ถ้าคุณจะทำก็แนะนำให้ทำให้ดี
ผมนึกผมนึกภาพออกแล้ว
คุณฐานนึกภาพออกแล้ว
ทำ ทำคุ
อืม
แล้วก็เดี๋ยว
ซื้อโรงสำเร็จมาวางเนี้ยเป็นสวนหย่อม
อืม
ตรงเนี้ยปรับเป็นพื้นหญ้าเดินเรียบๆได้
อ่า
ไม่ต้องลงทุนเยอะ
โอ
แล้วก็ไม่ต้องต่อกันศาสตร์
้เข้าใจเข้าใจ
อืม
เข้าใจแล้วเข้าใจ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 
ดีอย่างนี้ เนี่ยคุณลุงเห็นภาพ สวยด้วย
อืม
ใช้งานได้ด้วยและเหมือนสวน
แยก
ครับ
ศรีสำโรงนาขุนไกรที่จะไป
เดี๋ยวคุณถาส่งพิกัด
ได้
อืม
เดี๋ยวผมผมอ่ะจะไม่เหมือนคนอื่นตรงนี้ว่า ผมไม่ต้องเดินทางไปแต่ผมขอดู area
เอ
บนจี
โฉนด
พี เอส
อืม
โฉนดด้วย
อืม
แล้วก็ area ด้วยเดี๋ยวผมเช็คดูให้ ว่ามันใกล้อะไรแล้วเราจะขายให้ใครเงี้ยแล้วเดี๋ยวผมทำพิธีกระตุ้นฤกษ์ให้
อืม
ก็เรียกว่ามีพิธีกระตุ้นฤกษ์ทำให้ขายที่ได้
ได้
เดี๋ยวช่วย ไม่คิดตังค์เดี๋ยวต้องบอกก่อนเดี๋ยวจะถามผมเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะบอกให้ไปทำอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็มาทำซะ เราลองดูเต็มร้อยก็ต้องปรับหน้าบ้านแต่ผมยังไม่ให้ทำทีละอย่างให้มันค่อยๆดีขึ้น เดี๋ยวอยู่แล้วดีขึ้นก็อยากทำต่อผมเข้าใจ
ได้
แต่ว่ามันเห็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยทันที
ได้
มันดูรู้เลยว่ามันทิศทางอะไรมันถูกต้อง
ดีขึ้น
อย่างนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยว อีกสักสองเดือน
ได้
ผมว่าน่าจะใกล้เสร็จ
อืม
เดี๋ยวผมมาดูอีกที เดี๋ยวฝากคุณถาถ่ายรูปด้วยนะทำอะไรพวกนี้ ส่งข้อมูลมาหน่อย
ได้
เอาจนจบอ่ะไม่ต้องห่วง